สิ่งที่เป็นโทษเครื่องเศร้าหมอง ที่เข้าไปทำให้จิตใจของคนเราเศร้าหมองขุ่นมัว เรียกว่าอุปกิเลส อุปกิเลสมีอภิชฌาวิสมโลภะอย่างหนึ่ง อภิชฌาวิสมโลภะหมายถึงความโลภอยากได้ที่ไม่สม่ำเสมอ มีการเพ่งเล็งโลภมากอยากได้สิ่งของของผู้อื่นโดยไม่เลือกว่าจะได้มาโดยวิธีใด จะดีหรือจะชั่วจะสมควรหรือไม่สมควรอย่างไรก็ตาม มุ่งแต่จะเอาให้ได้อย่างเดียว เมื่อความโลภอยากได้แล้วเพ่งเล็งจะเอาให้ได้เกิดขึ้น ในจิตในใจของตนเองแล้ว ควรระงับอาการเหล่านั้นด้วยสันโดษ สันโดษคือการยินดีพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ได้อยู่ หมายถึงยินดีตามที่เรามี ยินดีตามที่เราได้ ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น คือไม่ติดไม่ยึดกับของที่ตนเองมีอยู่ ได้อยู่ เป็นการใช้ชีวิตอยู่อย่างเพียงพอและพอเพียง